สวัสดีครับทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางเมืองไทยเมื่อทุกคน ทุกคนได้เห็นคลิปต่อไปนี้หลายคนอาจจะตกใจ นะทุกคน คลิปที่ทุกคนจะได้เห็น ต่อไปที่บ่าวพิมพ์จะมาให้เบิ่งนี้บ่แม่นการประท้วงนะทุกคน นี่คือกลุ่มแรงงานลาวที่เข้าเดินทางเข้าไปทำงานแล้วก็มีการมาต่อบัตรนะทุกคน โอ้ คิดว่าเป็นกองทัพหมดทุกคนเยอะจริงๆนะหลายคนเห็นแล้วอย่าตกใจทุกคน อันนี้เป็นเพียงแค่กลุ่มแรงงานภายในสามวันที่ที่ผ่านมานะทุกคนก็คือเมื่อวานซืนเมื่อวานแล้วก็วันนี้ที่บ่าวพิมพ์จะอัปเดตมาให้เบิ่งทุกคน ซึ่งว่าวันนี้บ่าวพิมพ์ก็ขอมาอัปเดตนะแรงงานลาวล่าสุดทุกคนว่าตอนนี้มีหยังเกิดขึ้นแด่เพราะว่าหลังจากที่เมืองไทยได้ทำการปิดด่านกับข้างบ้านไปแล้วก็เฮ็ดให้ แรงงาน ข้างบ้านก็ได้แห่กันกลับบ้านนะทุกคนเพราะว่า ตอนนี้ก็มีปัญหากันอย่างหนักกันเลยสำหรับเมืองไทยกับข้างบ้านทุกคน แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ว่าแรงงานลาวได้เดินทางเข้าไปทำงานอยู่ที่เมืองไทยทุกคนอาบ่าวพิมพ์ขอขอบคุณแทนพี่น้องชาวลาวหลายๆที่ว่าเมืองไทยได้รับเอาแรงงานจำนวนมหาศาลทุกคนไปไปเบิ่งคลิปกันเลย เรามาเริ่มต้นจากการ ฝึกอบรมก่อนขึ้น รถบัสออกเดินทางนะทุกคนนี่ก็คือกลุ่มแรงงานลาวทั้งหมดเลย บ่าวพิมพ์ต้องขอบอกกันว่าคลิปทุกคลิปคือคลิปล่าสุดทั้งนั้นทุกคน ที่มีการเดินทางข้ามไปประเทศไทย ทุกคนก็คือไปถูกต้องตามกฎหมายนะคนไปในนามของ เอ็ม โอ ยู ที่เมืองไทยมีการจัดเตรียมไว้ให้ อ่า คือบ่าวพิมพ์เคยเว้าผ่านมาแหละทุกคนก็คือหลักๆตอนนี้วัยรุ่นลาวอยู่บ้านของบ่าวพิมพ์ก็ถือว่าให้ไปเยอะเลยโดยเฉพาะก็แม่นกลุ่มวัยที่ว่ากำลังเรียนต่อมหาลัยนั่นแหละทุกคนเพราะว่าเขาก็อาจจะตัดสินใจที่จะบ่เรียนต่อก็คือไปทำงานเลยเพราะว่าช่วงนี้มันก็ยุ่งยากหลายอย่างนะทุกคนเรื่องของค่าครองชีพรายใช้รายจ่าย ก็คือแบบรายรับมันบ่พอกับรายจ่ายนี่ทุกคน อย่าคิดว่าเป็นกลุ่มประท้วงนะทุกคน <laughs> นี่คือกลุ่มของแรงงานลาว คนกำลังข้ามไปด่านข้องน่องคายนะทุกคน เยอะมากเยอะจริงๆนี่อยู่ในรถบัสกันอย่างนะทุกคนนี่มาด้านล่างก็ถือว่าเรียนแถวกันแบบแออัดกันเลยแหละ ตอนนี้ก็รอท่าข้ามอยู่เพราะว่าทุกคนก็ถือว่าเบิ่งแล้วแหละก็คือมีความตั้งใจสูงที่ว่า อยากจะไปเป็นแรงงานอยู่ที่เมืองไทยนะทุกคนเพราะว่ารายได้สูงมากๆรายได้ดีมากๆอ่านี่มาเบิ่งด้านในกันทุกคน นี่ก็ถือว่าอุกอั่งกันเลยแหละอืมเต็มล้นทางในของด้านเลย นะทุกคน อันนี้ก็คือแบบเข้ามาต่อบัตรนะทุกคน เยอะมาก สลับกันนะเบิ่งแด่ทุกคน แต่ละคนก็บอกว่าเดินทางบางคนก็เดินทางมาตั้งแต่ตีสี่ มาถึง ด่านนี้นะทุกคนมาต่อบัตร กลุ่มแรงงานลาวแล้วก็ รอท่าฮอตสิบโมงเช้าจนจนบ่ายกับแบบยังบ่ถึงคิวตัวเองนะคนมันเยอะ <laughs> คนเยอะมหาศาล คือคลิปทุกคนเห็นนี่แหละก็ถือว่านั่งรอกันแบบใจจดใจจ่อนะคนนี้ ก็ถือว่าล้นด่านกันแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายแบบไกลๆให้เบิ่งได้ทุกคน โอ้โห จนตกคอยค่ำลงแลงกันยังเยอะอยู่เลย เต็มหน้าด่าน โอ้ยหลายแห่งนะคนนี้ก็ถือว่าเมืองไทยก็ได้ให้โอกาส คนลาวโดยเฉพาะก็เป็นวัยรุ่น วัยกลางคนที่ว่าเขาพร้อมที่จะ ไปสร้างตนสร้างตัวนะฝากเนื้อฝากตัว อยู่ที่เมืองไทยนะเป็นบ่อนทำมาหากิน จะได้กับว่าพิมพ์กับครอบใส่ซองทางของว่าพิมพ์นี่แหละขอให้พี่น้องชาวไทยนะต้อนรับ พี่น้องชาวลาวได้เพราะว่า พี่น้องชาวลาวก็รักเมืองไทยหลายนะแรงงาน ลาวที่ว่าข้ามไปอยู่ที่ประเทศไทยก็รักเมืองไทยมากๆหลายคนก็ อยู่มาหลายปีแล้วก็อาจจะสร้างครอบสร้างครัวอยู่ที่เมืองไทยเลยก็มี อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งแหละเพราะว่าเบิ่งแล้วเพราะว่ามีแต่วัยรุ่นนะทุกคนเขาก็อาจจะอนาคตอยู่ไปแล้วเขาอาจจะ หลงรักเมืองไทยขึ้นหลายขึ้นแล้วก็ปักหลักปักฐานอยู่ที่โน่น บ่ฮู้ว่า คนลาวหรือว่าคนต่าง ต่างประเทศที่ว่าเข้าไปอยู่เมืองไทยนี่สามารถ ไปสร้างครอบครัวได้เลยบ่ทุกคนผิดกฎหมายบ่หรือว่าจังได๋นะ นี่ อังกันอยู่หน้าด่านนะทุกคนหลายแฮงอืมจังได๋ก็ขอให้ทุกคน ได้ทำงานแบบดีๆนะ เป็นที่รักของนายจ้างของบริษัทตั้งใจเก็บเบี้ยเก็บเงิน ฝากให้ครอบครัวส่งให้ครอบครัว เอ่อ ว่าพิมพ์ว่าคือตอนนี้ก็ พวกนักเรียนเขาก็บ่ได้เรียนต่อนะทุกคนอันนี้ว่าพิมพ์ขอขอพูดตามความจริงนิดนึงเพราะว่าหลายคนก็ตัดสินใจไปหาเงินนั่นแหละดีกว่า นะเดี๋ยวประสบการณ์ก็จะสอนให้เขาเก่งเอง คือว่าพิมพ์นี้กันว่าพิมพ์ก็บ่ได้จบ สูงจบหยังนะทุกคน ว่าพิมพ์เพียงเพียงแค่จบอ่า โรงเรียนแบบ ชั้นสูงธรรมดา แบบมีชั้นชั้นกลางชั้นสูง นะปริญญาเอกปริญญาโทหยังก็ว่าไปแต่ว่าพิมพ์จบจบชั้นสูงแต่ เป็นสายอาชีพที่ สุดท้ายมามันก็เลี้ยงตัวเองบ่ได้ <laughs> ไปบ่รอดก็เลยตัดสินใจมาทำ YouTube ดีกว่านะทุกคนนี่ นี่ก็อยู่ในด่านของสระแก้วนะทุกคนเขาบอกว่าอุกอั้งกันเพราะว่าด่านปิดมีมีการปะทะกันแล้วก็มีด่านปิดนะระหว่าง ข้างบ้านกับเมืองไทยเขาก็เลยว่า ย้ายกันมา ต่อบัตรอยู่ที่ หนองคายก็ถือว่าใช้ระยะเวลาในการเดินทาง หลายกิโลกันเลยนี่ แต่ที่โชคดีก็คือคนลาวได้ไปทำงานนี่ก็ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกจากเมืองไทยหลายหรือว่าจาก นายหน้าห้างงานหรือว่า เอ็ม โอ ยู แหละเขาจะมีรถรับส่งนะทุกคนเป็นรถบัส อยู่อะไรสถานีอะไรนะนครไซเอบอกที่มีคลิปนึงเขาบอกนะทุกคน นี่หลังจากที่ว่าต่อบัตรผ่านแล้วก็สบายนะไปทำงานได้ปกติ แต่ว่าคนที่ว่าเริ่มไปใหม่ก็ในภายในสามวันนี้ก็นี่แหละทุกคน เยอะมากนะ อาจจะใช้เวลาในการ ต่อคิวนานแด่แต่ก็ได้ข้ามไปแล้วก็สบายละ นี่บ่าวพิมพ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวลาวก็แล้วกัน ที่ว่าหลายคนตั้งใจนะหนีจากครอบจากครัวหนีจากลูกจากเต้า ไปทำงานเพื่อสานฝันต่อ เก็บเบี้ยเก็บเงิน ตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองไทยก็บ่พิมพ์บ่แน่ใจว่าแรงงาน อ่ากัมพูชานะทุกคนที่ว่าเข้าได้กลับบ้านนั้นเยอะแค่ไหนแล้วทุกคน ผู้ใดฮู้ก็อัปเดตบอกว่าพิมพ์เด้อทุกคน เพราะตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเริ่มทยอยกลับกันหลายหมื่นหลายแสนคนละ หลังจากที่ สถานการณ์ก็บ่ค่อยดีขึ้นเลยนะ ตอนนี้ก็มีการปิดด่านหลายด่านแล้วอยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าก็เป็นโอกาสดีบ่พิมพ์ก็ว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าเมืองไทยได้ให้โอกาส รับเอาแรงงานลาว มาเยอะจริงๆนะตอนนี้ ถึงว่า หลายคนไปก็เริ่มต้นก็อาจจะอยู่ลำบากแด่เดี๋ยวปรับตัวได้แล้วก็คงจะสบาย เพราะว่าเมืองไทยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกหลาย หลักๆก็คือเรื่องของสวัสดิการนี่แหละอืมเป็นอย่างที่ว่าหาหาได้ยากหลายนะ สวัสดิการ ที่ เฮ็ดให้แรงงานแบบบ่ต้องได้ใช้ค่าใช้จ่ายหยังเวลาไปปิ้นปอกปิ้นปัวอยู่โรงพยาบาลก็ ปิ้นปัวฟรีคือกับคนไทยเลยพี่น้องชาวไทยเลยแม่นบ่ทุกคนแรงงานต่างด้าว นี่ เดินทางมาถึงค่ำถึงมืดเลยทุกคนอันนี้ก็เยอะสุดๆคลิปล่าสุดนะทุกคนคือวันนี้เลยแหละ ถือว่ามืดๆนะ โอ้โห หลายแห่งทุกคนบ่าวพิมพ์เชื่อว่านี่จะเป็น สี่ร้อย ห้าร้อย คนพุ่นแหละนะอยู่ในรถนั้นก็ยัง กำลังเดินมา หลายแห่งทุกคน เป็นภาพที่ว่าสร้าง ความตื่นตาตื่นใจนะทุกคนผู้บ่ฮู้ที่ว่าเดินทางไปเจอก็คงจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น แท้จริงนี่คือแรงงานลาวทั้งนั้นเลย อ่าเมื่อก่อนก็อาจจะมีแบบ คนแบบ วัยกลางคนเยอะนะแต่ว่ามาช่วงหลังๆปีสองพันยี่สิบห้านี่ก็ทุกคน พอพิมพ์สังเกตมาแล้วก็คือจะมีวัยรุ่นเป็นส่วนใหญ่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนี่คือที่ทุกคนเห็นนี่แหละ เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวหน้าตาดีทั้งนั้นเลยที่ว่าเขาเดินทางไป ตัดสินใจไปหาโอกาส เก็บเบี้ยเก็บเงินอยู่ที่เมืองไทยนะทุกคน โอ้โห สมพอว่าอยู่ที่บ้านของพิมพ์ก็เริ่มบ่ค่อยเห็นวัยรุ่นวัยประมาณนี้นะทุกคน หรือว่าแม่นเข้าเดินทางไปที่เมืองไทยนี่เอง จังได๋ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าเมืองไทย อ่าเป็นประเทศที่ว่าหลายคนก็อยากไปอยู่แล้วนะกับการทำงานเพราะว่าได้ค่าแรงสูง อืม วันละสี่ร้อย ห้าร้อยก็ถือว่าวันหนึ่งก็ โอ้โห สามแสน สามแสนกว่า สามแสนกีบนะทุกคนถือว่าหลายเด้ หาได้น้อยหาได้ยากอ่าถ้าว่าอยู่บ้านก็มาพิมพ์ ค่าแรงขนาดนี้ต่อวัน นี่ก็เมืองไทยก็ได้ให้โอกาสแล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ เอฟ ซี เมืองไทยที่ว่าได้เห็น น้องๆหรือว่าอยู่ในคลิปของมาพิมพ์นี่นะทุกคนไปเจอกับแบบ ทักทายสบายดีให้เข้าได้ เพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจในการ ทำงานอยู่ที่ประเทศไทย บางคนก็อาจจะถึงขั้นร้องไห้เลย แบบบ่เคยออกจากครอบครัว แยกออกจากครอบครัว ออกจากพ่อแม่ก็ ไปใช้ชีวิตแบบอยู่ในหอ อยู่ต่างประเทศแบบนี้ก็อาจจะตกใจ ก่อนจะปรับตัวได้ก็คงจะต้องมีการร้องไห้เด้ บ่าวพิมเชื่อว่าแบบนั้นนะทุกคน ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆກັນແລ້ວກັນນະ ແລ້ວກໍບ່າວພິມก็ขอขอบคุณประเทศไทยຕື່มครั้งหนึ่งที่ว่าช่วยรับเอาคนลาว แรงงานลาวไปทำงาน จำนวนหลาย หลายหมื่นหลายแสนคนเลยแหละ ตั้งแต่ต้นปีมานี่นะ ຈັ່ງໃดก็ขอขอบคุณจริงๆนะ บ่าวพิมก็ขอให้พี่น้องชาวไทย แล้วก็ประเทศไทยจงเจริญเจริญไปก้าวหน้าเรื่อยๆนะ พร้อมกับแรงงานลาวก็ขอให้รักษาสุขภาพกัน แล้วก็ตั้งใจทำงานเก็บเบี้ยเก็บเงินนะ โชคดีทุกคน ขอบคุณหลายๆ เจอกันคลิปพรุ่งนี้เด้อพี่น้อง